สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เกี่ยวกับการแบ่งปันการสร้างตัวตนแนวคิดทัศนคติ โดยเฉพาะสื่อสารกับทีมงานในโลกออนไลน์ เพราะเราหนีไม่พ้นในยุคปัจจุบันนี้ครับท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีตัวตนมีหน้ามีตากล้าที่จะเสนอหน้า กล้าที่จะส่งต่อไลฟ์สไตล์รูปแบบของตัวเราเองให้กับคนอื่นๆให้กับโลกใบนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ผมได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกก็เพราะว่าออนไลน์นะครับ เพราะว่าสื่อออนไลน์ข้อมูลออนไลน์ช่องทางออนไลน์นะครับ ถ้าท่านใดติดตามอย่างต่อเนื่องจะ จำได้ว่าผมเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกในวันที่ผมมาขายลูกชิ้นขายเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเช่าตึกเขานะครับแล้วผม ยืมที่ลุงลนไปขายฝากลุงลนคือทีมงานที่น่ารักของเรานะ ได้มาบางส่วนแล้วผมก็เดินทางไปหาเสีย นะครับเสียเพื่อนของเจรถที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปคุยกันที่ร้านอาหารที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา แต่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ ทบทวน ครับ ถึงเบสสวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับทักทายกันได้ยินเสียงพ่อไลฟ์ก็แวะเวียนมาทักทายทีมงานเรานะครับขอบคุณน้องบอสน้องเบนมากๆสวัสดีครับพี่ชินนันนะครับพี่สมเกียรติคุณพิธิพัฒน์สวัสดีนะครับ ผมไปเสนอโปรเจกต์เสีย เพื่อนของเจรถที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปคุยกันที่ร้านอาหาร อยู่ที่อำเภอจะนะแต่เราไปเจอกันที่ หาดใหญ่ก่อนที่แรกประมาณเราไปเจอกันที่จะนะแหละแต่ก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่ที่หาดใหญ่ ประมาณนี้ เพราะ มีโอกาสได้ ติดตามกันในโลกออนไลน์เจอกันในโลกออนไลน์ เห็นทัศนคติเห็นแนวคิดเห็นรูปแบบเห็นไลฟ์สไตล์กันในโลกออนไลน์ นี่คือช่องทางที่ทำให้เราได้เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนและผู้ร่วมทุนเชื่อใจและไว้วางใจเรา ไม่ใช่อยู่ๆไม่เจอกันเป็น10 ปีแล้วไปเสนอโปรเจกต์จะเอาเงินเข้ามาสร้างบ้านโดยที่เขายังไม่รู้เลยว่า step ขั้นตอนเป็นยังไงแล้วก่อนหน้านี้คุณไปทำอะไรอยู่หรือว่ามึงไปทำอะไรอยู่ หายมาเป็น10 ปีนี่ เขาต้องคิดหนักพอสมควร ผมก็เลยเห็นความสำคัญของสื่อออนไลน์และในยุคปัจจุบันนี้สำคัญมากๆนะครับท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีหน้ามีตา มีตัวตนมีช่องทางที่เป็นช่องทางของเราเอง ในสื่อออนไลน์ ลุงลนจำได้ครับเย้สุดยอดมากๆลุงลนมีที่อยู่หนึ่งแปลงที่มรดกที่จริงมูลค่าเยอะนะ แต่ว่าไปพลาดเกี่ยวกับถนนนิดนึง ไปพลาดเกี่ยวกับถนนนิดเดียวแค่นั้นเอง จาก7หลัก เหลือ6หลักแบบ6หลักกลางๆเลยเนี่ยโอ้โห นะครับแต่ไม่เป็นไรนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ตื่นเต้นและก็ท้าทาย ผมก็เลยอยากให้ทีมงานเราทุกคนเห็นความสำคัญเกี่ยวกับออนไลน์ โอเคไหม ผมจะชอบพูดควบคู่กันตลอด ว่าท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีช่องทางของตัวเองมีสื่อของตัวเองมีตัวตนของตัวเองเพราะสิ่งที่เราสื่อสารไปกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเขาดูเราด้วย ยกตัวอย่างถ้าในเขตขามทะเลสอถ้าจะซื้อบ้านเขาก็ต้องซื้อจากคนที่เขาเคยเห็นหน้าเห็นตาคนที่แบ่งปันข้อมูลดีๆเจ้าของโครงการที่เข้าถึงได้มีหน้ามีตากล้าแสดงตัวตน โอเคไหม อันนี้ให้เห็นภาพชัดๆดังนั้นคืนนี้เราคุยกันใน5สัญญาณที่บอกว่า เราจะรุ่งในออนไลน์เย้เจ้าของโครงการก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยนะครับสำคัญมากๆหมดยุคของการวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าทีละคน2คนแล้วนะ1คอนเทนต์ของเรา1ช่องทางของเราสตอรี่ของเราจะต้องถึงคนได้มากขึ้นมากขึ้นสร้างพลังทวีมากมายมหาศาลโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีที่สุดและง่ายที่สุดแล้วเมื่อก่อนไม่มีเงินทุนนี่อย่าพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านขายนะครับไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมมากๆแต่ในยุคปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะ สร้างตัวตนสร้างความเชื่อใจไว้วางใจ เราสามารถที่จะขายก่อนได้ จำได้ไหมที่เราบอกมาตลอดขายก่อนได้ตรวจสอบศักยภาพของลูกค้า เชิญชวนดึงดูดลูกค้าเข้ามาจาก 3D ที่สวยจากเพจจากคอนเทนต์ดีๆถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ใช่ง่ายๆอย่างนี้นะ และอสังหาริมทรัพย์ เป็นธุรกิจนะครับ ที่มีส่วนต่างมีผลลัพธ์ ถือว่าสูง 30% สูงๆอย่างที่บอก และเราเอาพลังทวีของสื่อออนไลน์มาช่วย เราจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนและเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย5สัญญาณที่บอกว่าเราจะรุ่งในออนไลน์ ข้อหนึ่งสนุกมีความสุขในสไตล์ของเรา กาดอกจันไว้ห้ามโฟกัสที่รีวิวยอดคนดู คอมเมนต์ต่างๆห้ามโฟกัสตรงนั้น ในการเริ่มต้นส่วนใหญ่เราจะโฟกัส เฮ้ยมีคนดู2คนเองมีคนดู3คนเอง <laughs> ใจหายเลย แล้วเราก็จะขาดความเป็นธรรมชาติขาดเป็นความเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็จะไปหาใครก็ไม่รู้มาใส่ในตัวเราโดยที่เราคิดว่ามันจะตรงใจเขามันจะเอาใจเขามันจะตรงกับเทรนด์ในยุคปัจจุบันนี้ ขาดสิ่งที่ล้ำค่าคือเสน่ห์ของตัวเราเอง ดังนั้นแรกๆนะครับในการเริ่มต้น มันจะยังไม่มีคนดูไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนแชร์ไม่มีคนติดตามเป็นเรื่องปกติธรรมดา ตอนที่ผมพูดที่ตึกร้านขายลูกชิ้น ช่วงแรกๆผมจะเจอกันตอน 3 ทุ่มเนี่ยเจอกันตอน 3 ทุ่มแล้วก็พูดของเราไป นะครับแต่คนยังไม่ได้ทำเยอะอย่างนี้หมายถึงท่านเจ้าของโครงการยังไม่ได้ทำเยอะอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวก คนดังๆนะครับ คนที่เริ่มต้นจาก ธุรกิจเล็กๆแล้วสร้างตัวตนยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เราก็สร้างเราก็พูดของเราไป ดูคน2คน3คน5คน ทักทายส่งหัวใจบ้างส่งหน้าบูดหน้าเบี้ยวมาบ้างก็ไม่เป็นไร เราได้ทำในสิ่งที่เราเข้าใจและเราต้องการที่จะทำแล้ว เรารู้ว่าเรามีของ <laughs> ดีไหมครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับแล้วต้องมั่นใจนะว่าเรามีของในรูปแบบของเราในสไตล์ของเรามีความสุขในรูปแบบของเราให้ได้สนุกในรูปแบบของเราให้ได้ ห้ามการดอกจันไว้ห้ามโฟกัสที่ยอดวิวยอดคนดู ให้โฟกัสที่คุณค่าที่เราจะส่งต่อให้กับ ทีมงานเรา ให้โฟกัสที่คุณค่าที่เราจะส่งต่อให้กับทีมงานเราจำไว้ แรกๆถ้าเราไปหลงโฟกัสที่คนดู ยอดรีวิวยอดวิวต่างๆเนี่ย จบทันทีใจหายแวบไม่อยากที่จะทำต่อ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้สนุกเราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเราต้องการที่จะให้คนดูเยอะๆเฉยๆก็เลยขาดความเป็นตัวตนของเรา โอเคนะครับ ข้อที่สอง สัญญาณข้อที่สองที่บอกว่าเราจะรุ่งในออนไลน์ เริ่มพอเราทำไปสักระยะหนึ่งข้อที่สองเริ่มที่จะมีคนบอกว่าเขาได้ประโยชน์จากการ ลงมือทำของเราจากการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างของเรา ลองหาสัญญาณนี้ดูนะ ไม่ว่าจะ1คน2คน นั่นก็คือประโยชน์แล้ว ข้อที่สอง มีคนบอกว่าเขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ บางครั้งผมนั่งวันนี้จะคุยอะไรดีวันนี้จะเอายังไงอะไรต่อ ผมก็มาดู คอมเมนต์ของทีมงานเราโอ้ยผมจะชอบแคปไว้นะคอมเมนต์ไหนที่ทำให้เขามีแรงบันดาลใจทำให้เขาได้ลงมือทำทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงผมจะชอบแคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะมาอ่านทบทวนดูเหมือนกัน เป็นแรงผลักดันตัวเราเองเหมือนกันเป็นไอเดียดีๆเหมือนกัน แรกๆทีมงานเราบอกว่าขอบคุณมากโค้ช ไม่คิดจะ ลงมือทำอะไรแล้วไม่คิดจะสู้อีกแล้วไม่คิดที่จะกล้าคิดใหญ่อะไรอีกแล้วแต่มีโอกาสได้ฟังโค้ชติดตามโค้ชเห็นเรื่องราวของการเดินทางของโค้ช หนูจะลุกขึ้นสู้ต่อหนูจะเดินทางต่อ เพื่อคนที่หนูรักเพื่อครอบครัวที่น่ารักของหนูเพื่อครอบครัวที่น่ารักของผม เราเห็นคอมเมนต์อย่างนี้มาเฮ้ยนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราส่งต่อ สิ่งที่เราแบ่งปันเป็นประโยชน์ นะครับกับคนบางคน ไม่มากก็น้อย นี่คือสัญญาณข้อที่2ที่บอกว่า คุณได้ไปต่อ <laughs> คุณได้ไปต่อโอเคไหมครับ และห้ามประเมินตัวเองต่ำนะและห้ามประเมินตัวเองประเมินประสบการณ์ประเมินความรู้ประเมินเรื่องราวของตัวเองแบบต่ำแบบดูถูกตัวเองนะ no เรื่องของเราบางเรื่อง เป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เขายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมาย เชื่อไหมครับ ยกตัวอย่างเหมือนการแบ่งแปลง เหมือนการไปแบ่งที่ดินแบ่งโฉนดเนี่ย มีทีมงานเราอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่รู้นะว่าการที่ไปแบ่งโฉนด การแบ่งแปลงที่ดินเนี่ย ไปดำเนินการที่ไหน และการเขียนการขออนุญาตก่อสร้างไปที่ไหน สเต็ปขั้นตอนที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาก็น่าจะรู้นะคนอื่นก็น่าจะรู้นะคนทั่วไปก็น่าจะรู้นะ แต่ยังมีคนไม่รู้ โอเคไหม ดังนั้นนั่นแสดงว่าสิ่งที่เรารู้ บางเรื่อง และหลายๆเรื่องที่เรารู้อยู่ตอนนี้เป็นประโยชน์กับคนอื่น ไม่เชื่อลองทำดูและจะมีคนบอกว่าขอบคุณมากๆสิ่งที่คุณทำเป็นประโยชน์กับฉันมากๆสัญญาณข้อที่2โอเคไหมครับสัญญาณข้อที่3ข้อนี้โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีและเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเริ่มที่จะทำเงินได้ ตอนนี้ใน YouTube เราก็มีรายได้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย <laughs> อันนั้นไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นนะครับเราเริ่มที่จะทำเงินได้ บางคนเริ่มที่จะขายอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ เริ่มที่จะเป็นที่ปรึกษา เริ่มที่จะมีฐานแฟนฐาน FC มากขึ้นมากขึ้น มีการหมุนเวียนมีการเกิดธุรกิจใหม่ๆนี่คือสัญญาณข้อที่3สัญญาณข้อที่3เมื่อเราเริ่มที่จะทำเงินได้มันคือความเชื่อใจไว้วางใจ พอถึงจุดหนึ่งคุณสามารถที่จะขายอย่างอื่นทำธุรกิจอย่างอื่นต่อยอดอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมาย ถ้ามีผลลัพธ์เรื่องของเงิน มันก็จะต้องรุ่งและก็ดีขึ้นดีขึ้นจริงไหมครับ ทุกคนต้องการที่จะมีรายได้ที่ดีห้ามหลงประเด็นเป็นอันขาดนะห้ามหลงประเด็นเป็นอันขาด ถึงที่สุดแล้วบอกไว้เลยเราก็จะต้อง มีรายได้ ขายอะไรบางสิ่งบางอย่างโอเคไหม สั้นๆง่ายๆเหมือนอย่างที่เราพา ลูกค้าพา FC พาคนติดตามไปดูโครงการของเราทำคอนเทนต์ทำวิดีโอทำคลิปไลฟ์ต่างๆไปดูวิดีโอของเราต่างๆนะครับ จุดหัวใจสำคัญของมันคือเราต้องการที่เกิดการขายเกิดขึ้น โอเคไหมจริงไหม เราต้องการที่เกิดการขายเกิดขึ้น แต่ช่วงนี้เราต้องการที่จะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าต้องการที่จะสร้างอะไรบางสิ่งอย่างสร้างเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความเชื่อใจและไว้วางใจ ดังนั้นสัญญาณข้อที่3ที่จะบอกว่าเราจะรุ่งในออนไลน์ เราเริ่มที่จะทำเงินได้แล้ว อย่าไปคิดว่ามันจะต้องมากต้องเยอะแยะมากอะไรมากมายแต่ถ้ามันเริ่มที่จะทำเงินได้แล้วนั่นคือสัญญาณที่ดี เพราะมันคือ เป้าหมายที่เราตั้งไว้ โอเคไหม ลองดูนะลองดูนะไม่ใช่โอ้โห3 ปี 7 ปีจะไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้นเลยต้องกลับมาทบทวนแล้วนะครับต้องกลับมาทบทวนแล้ว กาข้อที่3ไว้ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่คอยเตือนเราว่าเฮ้ยโอเคเราไปต่อได้ ไม่งั้นบางคนหลงประเด็นนะ มีแต่รายจ่ายเขามีแต่รายจ่ายออกตลอดมีแต่รายจ่ายออกตลอดนะครับ ข้อที่4เป็นข้อที่ คนส่วนใหญ่คิดว่าตัดกำลังใจไม่โอเคไม่ work ฉันทำไม่ดีแล้วมั้งฉันไม่โอเคแล้วมั้งฉันจะไปต่อได้หรือเปล่า แต่สำหรับ ใครที่เข้าใจประเด็นนี้เราจะรู้นะ สัญญาณข้อที่4เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราจะรุ่งในออนไลน์สัญญาณข้อที่4คือ เริ่มที่จะมีกูรูผู้เชี่ยวชาญสว ผู้อาวุโส ที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย เข้ามาปล่อยของอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาบอกว่าเฮ้ยไม่ถูกนะมันต้องทำอย่างนี้ไปฟังจากไหนมาอย่าหาทำนะอย่างนี้ไม่โอเคเลย ไปเรียนมาจากตำราไหน ไปไร้ประโยชน์ไร้สาระต่างๆนานาเริ่มที่จะมี แนวคิดคอมเมนต์ นะครับอารมณ์อะไรต่างๆลักษณะนี้เข้ามา นั่นแสดงว่า คุณมาถูกทางแล้วจำไว้นะ คุณมาถูกทางแล้ว ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของสื่อรุ่นเก่า ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องสื่อรุ่นเก่าเขาเรียกว่ากระแสดราม่า อะไรปั่นข่าวหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างประมาณนี้ เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ในเทรนด์ อยู่ในกระแสตลอด เมื่ออยู่ในกระแสอยู่ในเทรนด์มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณก็มีงานดิเขาก็มีงานดาราคนนั้นก็มีงานนายแบบนางแบบคนนั้นก็มีงานค่าตัวก็ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าในยุคปัจจุบันนี้เขาก็จะเรียกว่าดราม่านี่ดราม่าอะไรที่เป็นดราม่ามันอยู่ในกระแส มันเกิดความอยากรู้อยากเห็นเพราะพฤติกรรมของคนคืออยากรู้อยากเห็น และเมื่อไรที่เรามีกูรูมีผู้เชี่ยวชาญมีสวมีผู้อาวุโสต่างๆที่เขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ไม่โดนอย่างนี้ไม่ใช่มาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย จงตีความหมายว่า คุณมาถูกทางแล้วและขอบคุณเลย และขอบคุณ ไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ และสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้ว่าถูกต้องแบบ 100% และสิ่งที่เขาคอมเมนต์มันก็ไม่ได้ถูกต้องแบบ 100% เช่นกัน โอเคไหม แต่คนส่วนใหญ่พอเจอเขาคอมเมนต์มา พอเจอใครก็ไม่รู้ พอเจอสวผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการจากไหนก็ไม่รู้คอมเมนต์มา คนส่วนใหญ่จิตตก ขาดกำลังใจไม่อยากที่จะทำต่อไม่โอเค ขาดความมั่นใจถึงขั้นเสียศูนย์ไปเลยก็มีนะบางคน <laughs> นะครับตีความหมายว่าเป็นเรื่องดี ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรเป๊ะ บอกว่าเลยในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรเป๊ะ ถ้าพูดถึงกระบวนการขั้นตอนของการ ก่อสร้างของหน้างานของเรา นะครับไม่มีอะไรเป๊ะมันมีการยืดหยุ่นมันมีเขาเรียกว่าความสูญเสียอะไรบางสิ่งอย่างที่มันสามารถรับได้ โอเคไหม ใครจำประมาณเนื่อน่าจะ2 ปีได้ น่าจะ2 ปีได้ที่มีคนตรวจงานเขาเรียกว่าตรวจรับมอบนะครับ ตรวจรับมอบงาน เขาจ้างบริษัทที่ตรวจรับมอบก่อนที่เขาจะส่งมอบบ้านตรวจงานตรวจอะไรเงี้ยนะครับเนาะตรวจงานแล้วแก้ โอ้โหติ๊กแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆจุด ที่เฮียเจ้าของคอนโดเสียงดังๆอ่ะจำได้ไหม อันนี้คือหลังจากที่งานเสร็จแล้วนะ ก็มีการแก้อะไรตามปกติของเขาไปตามมาตรฐานที่เขาได้เรียนมาที่เขาได้เจอมา แล้วถ้าลองไปตรวจตั้งแต่ตีผังตั้งแต่ตอกเสาเข็ม เชื่อไหม ถ้าดำเนินการตามที่ เขาบอกว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่โอเคเนี่ยไม่รู้จะได้ถอนเสาเข็มกี่ต้น ไม่รู้จะได้อะไรล่ะแกะแบบกี่หน เปลี่ยนโครงหลังคาไม่รู้กี่ครั้ง มันจะเป็นภาพอย่างนั้นเลย เข้าใจนะเข้าใจประเด็นที่สื่อนะ ข้อที่4นะครับ ข้อที่4สำคัญมากๆเพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนคอมเมนต์อยู่บนความคาดหวังอยู่บนเสียงปรบมือของคนอื่น ทั้งที่ คนอื่นเนี่ย ไม่เคยทำด้วยซ้ำไป <laughs> ทั้งที่คนอื่นเนี่ยไม่เคยทำด้วยซ้ำไปแต่เราไปสูญเสียพลังงานกับอะไรก็ไม่รู้อะ น่าเสียดายมากๆที่จริงมันคือเรื่องดีนะ ที่จริงมันคือเรื่องดีถ้ามีแบบคอมเมนต์ลบๆผู้เชี่ยวชาญสวต่างๆมายกตัวอย่างสมมติคุณพรศักดิ์ คุณพรศักดิ์ไปไลฟ์หน้าโครงการของตัวเราเอง แล้วก็มีกูรูเยอะแยะมากมายเลย ยังไม่ต้องเยอะก็ได้กันสัก 3-4 ท่านแล้วกัน มีกูรูมาสัก 3-4 ท่าน คุณพรศักดิ์มัดเหล็กนี้ไม่ได้นะระยะนี้ไม่ได้นะเทปูนอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยทำไมเชื่อมอย่างนั้นน่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไปเรียนมาจากไหนสอนมาจากไหน นี่แหละภาพ จะเป็นภาพนี้ ถ้าเราวิ่งไล่ล่าทุกคอมเมนต์โอ้โห วันวันหนึ่งไม่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่เรามาดูด้วยเหตุและผล และหน้างานจริง และส่วนที่ได้ส่วนที่เสีย มันเป็นยังไง โอเคไหม <laughs> ประมาณนั้น นะครับและตีความหมายว่าเป็นเรื่องดีนั่นแสดงว่า ข้อมูลคอนเทนต์สิ่งที่คุณทำ มันเริ่มถ้าบ้านเราคือมันเริ่มจวดแล้วไง <laughs> มันเริ่มจวดแล้วไงมันเริ่มโดนแล้วไงถ้างั้นมันจะไปถึงเขาได้ไงใช่ไหมมันจะไปถึงหูถึงตาเขาได้ยังไง มันจะไปถึงหูถึงตาเขาได้ยังไง โอเคไหม คือสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าเป็นแบบ อะไรล่ะ สังคมของข่าวสังคมของละครสังคมของสื่อ เขาจะต้อง ทำให้มันเกิดดราม่าให้ได้ <laughs> แต่สังคมของ ท่านเจ้าของโครงการสังคมของพวกเราอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้หลอกลวงอะไรถึงขั้นนั้น มันเป็นความจริง แต่เป็นความจริงที่เราจะต้องตีความหมายให้เป็นเรื่องดีแต่ในสังคมของ ลักษณะนั้นเขาจะต้องทำให้มันเกิดดราม่าให้ได้เพื่ออยู่ในกระแส อัพค่าตัวมีงานตลอด เป็นสิ่งที่ดีโอเคไหมนี่คือสัญญาณข้อที่4นะ ขอบคุณเลยถ้ามีใครโผล่เข้ามาแบบลบๆแย่ๆหรือไม่โอเคหรือว่ารู้เยอะด้วยอยากที่จะมาปล่อยของอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่ขอบคุณเลย นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราทำมันถึงคนมากขึ้นมากขึ้น โอเคไหม <laughs> ไปต่อได้ครับ ไปต่อได้ ในส่วนของเราเองแล้วก็ไปเรียนรู้พัฒนา แก้ไขปรับปรุงไง อย่างที่บอกไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่มันดีแล้วก็พัฒนา อะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม เฮ้ยตรงนี้เราพลาดไปแล้วตรงนี้มันยังไม่โอเคใช่ไหมเอาโอเคเราไปเรียนรู้โอเค ความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่วะโอเคที่เขาพูดมามันถูกส่วนหนึ่งตรงนี้ส่วนนี้ไม่ถูก ไม่ได้ไปมองลบๆแย่ๆหรือว่าไม่ได้ไปบอกว่า คุณไม่สามารถแสดงความเห็นอะไรได้นะไม่ใช่ประเด็นนั้นนะ ไม่ใช่ประเด็นนั้นเลย แต่ประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อคือ สิ่งที่เรากำลังทำมันถึงคนมากขึ้น โอเคไหม เมื่อมันถึงคนมากขึ้น คุณก็มีโอกาสทำข้อ3ได้ไงจำได้ไหมจำได้ไหมไปกาดอกจันข้อ3ไว้ เมื่อมันถึงคนได้มากขึ้นคุณก็มีโอกาสทำข้อ3ไงครับ เริ่มที่จะทำเงินได้แน่ โอเคนะครับมือใหม่หลายๆท่านเวลาเราเริ่มคอนเทนต์เริ่มสร้างตัวตนเริ่มแบ่งปันอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางที เราโฟกัสผิดจุด ผมอยากที่พูดเรื่องนี้ควบคู่กันไปและผมก็พูดประเด็นลักษณะนี้ควบคู่กันมาโดยตลอดนะ ไม่ได้ว่าจะขายบ้าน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 อย่างเดียวสร้างบ้านแบ่งแยกในนามเดิมอย่างเดียวข้อกฎหมายพรบการจัดสรรที่ดินอย่างเดียวไม่ใช่ เราต้องการที่จะให้ท่านเจ้าของโครงการมีความแตกต่าง ได้เสนอหน้าได้สร้างตัวตนได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอยู่ตรงไหนได้รู้ว่า ความมั่งคั่งมันอยู่ตรงไหนในยุคปัจจุบันนี้ โอเคไหม นะครับ สัญญาณข้อที่5ที่จะบอกว่าเราจะรุ่งในออนไลน์ เมื่อเราไปเห็นตัวอย่างที่ดี เรากลับมาย้อนดูตัวเองเราต้องการที่จะพัฒนาให้มันดีเหมือนอย่างเขาหรือว่าดีขึ้นมากกว่าเขา นั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีมากๆ หมายความว่าอะไรหมายความว่าบางครั้งเราไปดูคลิปดูวิดีโอดูไลฟ์ดูคอนเทนต์อาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้นะเราอาจจะไปดูเกี่ยวกับรถยนต์ เกี่ยวกับเน็ตไอดอลต่างๆแล้วเราเห็นเขาตัดต่อคลิปดีมากๆเห็นเขาทำวิดีโอสวยมากๆเห็นเขาขึ้นเอฟเฟกต์โอ้ยต่างๆนานาสุดยอดเรามองว่าเฮ้ยเขาทำแบบสุดยอดอะแบบสวยอะ แล้วเราอะเรายังไม่ถึงไหนนี่ว่าเราจะต้องพัฒนาต่อไปอีก นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณ จะรุ่งในออนไลน์เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาต่อไปอีกอะสิ่งที่เราทำมันยังไม่ดีมันดีในระดับหนึ่ง แต่มันสามารถดีขึ้นได้อีก ข้อ5ดังนั้นว่างๆลองไปดูคอนเทนต์ของคนอื่น ลองไปดูเน็ตไอดอล ลองไปดู อะไรล่ะ YouTube ช่อง YouTube ต่างๆที่เราสนใจ และเราก็ดู step ขั้นตอนของการตัดต่อของการใส่เอฟเฟกต์ของการสื่อสารอะไรต่างๆนะเรารู้สึกว่าอุ้ย มันดีอะไอเดียนี้เราอยากที่จะนำไปใช้กับช่องของเราอะ นั่นแสดงว่าเราต้องการที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้น และเป็นสัญญาณข้อที่5ที่บอกว่าคนที่พัฒนายังไงก็รุ่งครับเราไม่ยอมหยุดอยู่กับที่แน่นอน โอเคไหมเราไปทบทวนดูนะตรงนี้สำคัญมากๆเราจะต้องพัฒนาตัวเองทุกๆวัน ชัดเจนนะครับ อย่าโฟกัสที่ยอดวิว ให้โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อในสิ่งที่เราต้องการที่จะส่งต่อให้กับทีมงานที่น่ารักของเรา กลุ่ม FC ของเรากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรา ห้ามหลงประเด็นเป็นอันขาด เชื่อไหมมีช่อง YouTube เยอะแยะมากมายมีช่องออนไลน์เยอะแยะมากมายที่มียอดวิวเยอะมากๆ แต่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะอะไรครับ เพราะ เขาขายไม่เป็นไง อันนี้คือคีย์ของมันนะ คือคีย์ของมันบางคนมีคนติดตามแค่100 200 1,000 2,000แต่เขาขายเป็นครับ เขาขายเป็น เกิดรายได้เข้ามาเกิดผลลัพธ์เข้ามา ดังนั้นห้ามหลงประเด็นเป็นขาดห้ามหลงประเด็นเป็นขาด และอย่าให้คำพูด ความคิดคอมเมนต์ ของใครก็ไม่รู้ ที่เราคิดว่าเขาน่าจะรู้มากกว่าเรา ผู้เชี่ยวชาญกูรูสวผู้อาวุโสต่างๆอะไรก็แล้วแต่ มาหยุดความฝันของเรา แล้วเจอกันในไลฟ์สดต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย